อย่างที่ ที่ ที่คิดค่ะ
ภาษาไทยก็
วิธี เวลาเกิบหลุด สเก็ตบอร์ดก็สิบ่หล่นไปหาคนอื่นนะคะใส่เข้าไปเห็นบ่ ง่ายขนาดเวลาการใส่ ได้ล้มได้ก็ลุกได้เด้อค่ะเด้อลุยลุย
ก็จัดการใส่ Snowboard ของเพชรได้เลย
บอก
คลิปนี้เพชรขอฝากไว้เป็นครั้งแรกเด้อค่ะ
เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแรง
ได้เห็น
ทุกคน
ภาพเพชรขอบคุณหลายๆ
อีสาน ที่มารับค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
แทมแทมแทมเตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมสิไปเล่น Snowboard เด้อค่ะ Snowboard มาเบิงเจ็บจริงเล่นจริงไม่ใช้ stand-in ว่าสิล่มจักรอบสีเตียงจะอยู่หรือจะไปหรือว่าจะได้เล่นต่อไปเด้อค่ะเด้อเล่น Snowboard บ่ยากอย่างที่ ที่ที่คิดค่ะ วิธีการใส่ Snowboard เด้อค่ะเด้อ เอาก็สินั่งจังเสีย แล้วก็เอา โอ้ย ใส่จังเสียค่ะ ก็เอานี่ของใส่ตรงนี้เป็นไอ เขาเอิ้นอีหยังก็ค่ะ เขาเอิ้น forsikring ภาษาไทยก็คือ เวลาเกิบหลุด สเก็ตบอร์ดก็สิบ่หล่นไปหาคนอื่นเด้อค่ะก็สิเอาของขาไว้จังเสีย ของขาไว้จังเสีย จึดๆของขาไว้จังเสียตัว แล้วก็มาที่นี่ เวลาใส่เขาก็เอาเอาแง่เขาเด้อค่ะแง่เขาในหูเอาไปเฮ็ดจังเสียเนี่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 ยบ่ยากเด้บ่ยากบ่ยาก ใส่เข้าไปเห็นบ่ ง่ายขนาดเวลาการใส่โอ้มันหลุดมันหลุด เดี๋ยวไปเล่นกันอยู่ไอ้ วงเล่นนะคะเด้อ เจอกันเจอกัน อ่า Thank you, du er min fotograf. มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะกำลังสิไปเล่น Snowboard ค่ะ เตรียมพร้อมเด้อค่ะ ว่าสิเจ็บโตขนาดใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ลุยไปนำกันค่ะ ความเจ็บไม่ปราณีใคร เจ็บได้ก็ หายได้ ล้มได้ก็ลุกได้เด้อค่ะเด้อลุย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 ไปนำกันเด้อมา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 
ค่ะ ในที่สุดก็มาถึงที่เล่นสกีแล้วค่ะ ที่จะนั่งกระเช้าขึ้นไปตอนนี้เพชรก็จัดการใส่ Snowboard ของเพชรค่ะ บอกตามตรงว่าปีนี้เป็นครั้งแรกเด้อค่ะได้เล่น ว่ามาลุ้นกันว่าเพชรสิล้มจักเทื่อค่ะ โอ้ยบ่ต้องนับเด้อค่ะ บอกได้เลย คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สิได้เห็นภาพเพชรยืนอยู่เทิง Snowboard ตอนนี้ก็เบิ่งคนอื่นเล่นไปซะก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผีทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานใน Norway Oslo ค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ